สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณในเรื่องของสปอนเซอร์หลักกันก่อนนะครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube สำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับชมกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะสองลิงก์เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับมีประเด็นข่าวสาร ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยครับมากันที่ข่าว gossip ข่าวที่มีการเล่นเยอะมากจริงๆนะฮะในสื่ออังกฤษนะตอนนี้นะครับเป็นในเรื่องของราอูล คิเมเนสนะฮะกองหน้าตัวเก่งของทางวูฟแฮมตันนะครับ ล่าสุดเนี่ยเบอร์มิงแฮมเมลนะครับ ได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า Liverpool แล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสองสโมสรใหญ่ แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกำลังแย่งตัว ในส่วนของราอูล คิเมเนสเข้ามาเสริมหอกอยู่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ หลังจากที่กองหน้ารายนี้ ทำผลงานได้ดีกับวูฟแฮมตันนะครับตั้งแต่ย้ายมานะฮะแล้วก็หลังๆเนี่ยจะมีข่าววนเวียนอยู่กับสองทีมเนี้ยเป็นประจำ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่า Liverpool เนี่ยเพิ่งมาร่วมแจมด้วยนะครับแต่จริงๆ Liverpool เนี่ยเล็งติโมเวเนอร์ไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิด Liverpool เขาพลาด ติโมเวเนอร์เขาก็จะมาร่วมแจมราอูล คิเมเนสนั่นแหละนะครับทางแมนยูส่วนแมนยูเราเนี่ยนะครับก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดไม่ได้โอเดนกาโลนะครับหรือว่า ทำดีลอีกาโลแบบถาวรไม่ได้นะครับราอูล คิเมเนสอาจจะเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจก็ได้ เราก็จะได้เห็นข่าววนเวียนกันอยู่แบบเนี้ยเคมิเนสติโมเวเนอร์มุซาเดมเบเล่นะครับก็อันนี้รอติดตามกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ จากการเล่นข่าวของเบอร์มิงแฮมเมลนะครับและอีกกระแสข่าวหนึ่งนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับราอูล คิเมเนสเนี่ยนะครับเป็นกระแสข่าวที่เล่นกันออกมาจากเรคคอร์ดนะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของโปรตุเกสนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาสองนักเตะนั่นก็คือคาร์ลอส เวนิซิอุสนะฮะแล้วก็ราอูล คิเมเนสซึ่งในส่วนของทางเรคคอร์ดเนี่ยเล่นกันออกมาว่า ราอูล คิเมเนสเนี่ยจะมีราคาค่าตัวที่วูฟแฮมตันตั้งกันเอาไว้อยู่ที่หกสิบล้านยูโรนะครับส่วนคาร์ลอส เวนิซิอุสเนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดนะครับแต่เขาบอกว่าในส่วนของเวนิซิอุสเนี่ยอาจจะมีการเรียกร้องในราคาไล่เลี่ยกับทางราอูล คิเมเนสนั่นแหละนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเคาะสูงแน่นอนนะครับเห็นเขาว่ามาอย่างนั้นนะฮะซึ่งแมนยูก็มองว่าทาง คาร์ลอส เวนิซิอุสเนี่ยจะเป็นตัวเลือกสำรองลงมานะครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตัวเลือกหลักๆไปก็น่าจะเป็นคาร์ลอส เวนิซิอุสที่ เราก็ได้ยินข่าวมาไม่กี่วันก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเขาบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเกิดแมนยูเอาจริงเอาจังเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีในเรื่องของการทำธุรกิจที่ดีกับจอร์จเมนเดสนะฮะซึ่งเป็นซูเปอร์เอเย่น แล้วก็เมนเดสเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเคยทำธุรกิจกับแมนยูมาหลายดีลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุยกันได้นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่เคยมีความแตกแยกอะไรกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่แมนยูนะครับว่าจะกล้าจ่ายแล้วก็จะเอาจริงเอาจังไหมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือการรายงานจากเลคคอร์ดนะครับสื่อดังของโปรตุเกสที่ รายงานกันเข้ามาในเรื่องของราอูล คิเมเนสแล้วก็คาร์ลอส เวเนซิอุสนั่นเอง และเรื่องราวต่อไปครับก็เรามาดูในเรื่องของภาพการฝึกซ้อมนะครับของนักเตะทีมชุดแรกของทางแมนยูของเราดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้นักเตะหลายคนก็มีการเตรียมพร้อม มีการร่วมซ้อมกันนะครับนะนอกสนามซ้อมนะซึ่งอาจจะไปอาศัยในเรื่องของสนามซ้อมในโรงเรียนหรือว่าสวนสาธารณะอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูภาพกันดีกว่านะครับตามภาพเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลุคชอแล้วก็เดนนี่เจมส์นะครับร่วมซ้อมพร้อมกันนะครับซึ่งจะมีการเห็นว่ามีการควบคุมด้วยนะครับก็คือมีการเว้นระยะในการฝึกซ้อมด้วยนะฮะอันนั้นก็ต้องเป็นมาตรการที่ระวังกันเอาไว้นะครับนะนี่คือสองคนนะครับที่ เอ็ม อี เอ็น จับภาพมานะครับก่อนที่ทั้งคู่จะกลับมาร่วมซ้อมกับสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่สิบแปดนอกจากนี้ยังมีภาพของทางพอล ป็อกบาแล้วก็อันเดสเปร่ารวมทั้งเจสซี่ลินการ์ดอีก นักเตะอีกหลายคนของแมนยูครับ มีการร่วมซ้อมนะครับมีการร่วมซ้อมกันแล้วมีการจับกลุ่มกันแล้วนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะว่าการจับกลุ่มนั้นคือไม่ได้บอกว่ามากระจุกมา ใกล้ชิดกันมาพูดคุยกันแบบอ่าอยู่แบบใกล้ใกล้เคียงกันเลยนะครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะคือการร่วมซ้อมเนี่ยก็จะมีการแยกระยะกันนะครับมีการห่างกันเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับตามที่เขาวางมาตรการกันเอาไว้นะครับนะก็เป็นการควบคุมกันนั่นแหละอย่างที่ผมว่ากันไปนะครับเนี่ยจะเห็นว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลก็มาซ้อมแล้วนะครับร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะก่อนที่จะกลับมา ร่วมซ้อมอย่างเป็นทางการโอเรียนกาโลก็มีการ ลงซ้อมแบบเป็นจริงเป็นจังเพิ่มขึ้นนะครับนะนะจะมีอีกนักเตะอีกหลายคนอย่างที่ผมว่ากันไปนั่นแหละนะฮะโอเคนี่คือการพูดถึงในเรื่องของนักเตะเตรียมความพร้อมกันแล้วกันนะครับก็ตอนนี้รอแค่โปรแกรมอย่างเป็นทางการเท่านั้นแหละนะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับนะเราจะได้ดูฟุตบอล อย่างเต็มที่กันแล้วนะครับในเร็วๆนี้นะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับมีการรายงานจากเว็บไซต์ เก้าสิบ มิลนะครับมีการเปิดเผยว่า Manchester United เนี่ยก็ไม่ได้มีการคาดหวังว่าจะเซ็นเพียงแค่จูดเบลลิงแฮมเพียงแค่รายเดียวนะครับจริงๆเขาจะเซ็นทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับก็คือจูดเบลลิงแฮมแล้วก็โจบเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะซึ่งนักเตะอย่างจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็วัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับส่วนน้องเนี่ยอายุเพียงแค่สิบห้าปีนะครับนะแล้วก็ ถูกดันขึ้นมาเล่นอยู่ในชุด ยู สิบแปด แล้วด้วยนะครับแต่พี่เนี่ยมีการก้าวหน้ามากกว่านะครับก็ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วนะครับก็คือแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะเซ็นทั้งคู่เลยอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะนะฮะทั้งจูดทั้งโจ๊บอ่ะนะครับแต่ว่าราคาค่าตัวตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาสามสิบล้านปอนด์ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับอยู่แค่เพียงว่าคือแมนยูจะติดต่อแบบเอาจริงเอาจังตอนไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อยู่ที่ทางนักเตะด้วยจะเอาอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกของเขาก็มีมากพอสมควรทั้ง chelsea ทั้งบาเยิร์นทั้งดอร์ทมุนด์นะฮะที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับนี่คือการเล่นข่าวกันออกมานะครับเป็นข่าว gossip ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะก็พูดง่ายว่าจูดเบลลิงแฮมมีข่าวเชื่อมโยง กับแมนยูออกมาแบบเรื่อยๆนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปแบบต่อเนื่องนะครับ และเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของอันเดรียน ราบิโอนะครับครั้งนี้มีการเล่นข่าวมาจากเลกีฟครับสื่อดังของฝรั่งเศสนะฮะก็ได้มีการเล่นข่าวมาว่ายูเวนตุสเนี่ยกำลังหาทางออก ในส่วนของอันเดรียน ราบิโอนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนใหญ่ยูเว่พยายามที่จะเอาอันเดรียน ราบิโอเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการซื้อนักเตะรายใหม่นั่นเองนะครับในช่วงซัมเมอร์อย่างเช่นที่เราได้เห็นกันก็คือยูเว่เตรียมเอาอันเดรียน ราบิโอเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับทางพ็อกบานะครับหรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับอาจจะบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งก็ได้อะไรก็นู่นนี่นั่นแหละแล้วแต่ยูเว่เขาจะทำกันแต่ที่แน่คือยูเว่เตรียมที่จะเปิดโอกาสหรือว่าเตรียมที่จะโละนักเตะรายนี้ ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แล้วก็แมนยูเนี่ยยังคงมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับแบบต่อเนื่องเป็นระยะระยะด้วยนะครับก็ติดตามรับชมกันดูนะครับสำหรับข่าวนี้นะเพราะว่าข่าวมันเริ่มที่จะแรงขึ้นมาแบบเรื่อยๆแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะมันยังมีอีกหลายๆทีมในยุโรปที่ก็ยังมองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอันเดรีย ราบิโอด้วยโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนอกจากแมนยูมันก็ยังมีอาร์เซนอลท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์อะไรประมาณนั้นนะครับที่ให้ความสนใจอยู่นะครับ แล้วเราก็มาเข้าสู่เรื่องราวของคาริดูคูริบารีครับโอ้โหเซนเตอร์รายนี้ต้องบอกว่ามีข่าวกับทางแมนยูแทบจะทุกวันจริงๆนะครับ แล้วก็ผมเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องเอามาเล่าสู่กันฟังกันหน่อยแหละถึงแม้ว่าจะเป็นข่าว gossip ก็ตามล่าสุดครับทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับก็เป็นสื่อจอมแฉเป็นสื่อจอมเต้านั่นแหละเล่นข่าวกันออกมาครับว่าคาริดูคูริบารี จะมีการตัดสินใจออกจากทีมนาโปลีแน่นอนหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยทีมดังกล่าวที่ให้ความสนใจเนี่ยก็จะเป็นแมนยู Liverpool นิวคาสเซิลท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์บาร์ซ่าเรอัล มาดริดที่ดูเหมือนว่าทางนักเตะกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นทีมไหนนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสโอนเอียงว่าจะมาร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่านะครับโดยทีมลำดับต้นๆน่าจะเป็นแมนยูหรือว่า Liverpool นี่แหละนะครับสองทีมนี้ และก็ถ้าเกิดสองทีมนี้ให้ความสนใจจริงๆพวกเขาต้องจ่ายในราคาเกือบๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่คือราคาที่นาโปลีตั้งกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนๆอยู่แล้ว นะครับนี่คือเรื่องราวที่มีการเล่นกันออกมาซึ่ง ในส่วนของทาง Liverpool ก็ จะเห็นได้ว่ามีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่าต้องการซื้อเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมกันมายืนคู่กับทางฟานไดนะฮะแบบระยะยาวแบบเอาแบบดีทั้งคู่เลยทั้งคู่เซนเตอร์นั่นแหละนะครับเอาแบบให้มันลงตัวที่สุดเอาแบบให้มันแน่นที่สุดจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆส่วนทางแมนยูเองนะครับก็มีข่าวเหมือนกันว่าต้องการเซนเตอร์เพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าเราก็ทราบกันดีว่ามันมีข่าวอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการปล่อยฟิลโจนโรโฮคริสมอลลิงออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะเสริมในเรื่องของเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นะฮะแล้วก็คาริดูคูริบารีก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่แมนยูกำลังให้ความสนใจอยู่นั่นเองนะครับก็นี่คือ อีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันที่มีข่าวมาเป็นแบบระยะระยะนะครับก็อยู่ที่แมนยูเรานี่แหละฮะว่าจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเซนเตอร์ที่แมนยูจะซื้อเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์พวกอายุน้อยๆมากกว่านะครับอย่างเช่นในส่วนของทางโจโรดอนอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับเซนเตอร์ที่อายุก็ยังไม่มากด้วย ยี่สิบ ต้นๆแถมทั้งในเรื่องของค่าตัวไม่แพงอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกเบนไว นะครับที่มีข่าวมาบ่อยๆเหมือนกันนะครับที่ค่าตัวไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนี่คือข่ายในส่วนของทางเซนเตอร์ที่ผมมองว่าแมนยูน่าจะเอาจริงเอาจังมากกว่าเซนเตอร์ที่มีราคาแบบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจแบบนั้นเพราะว่าคือไอ้ราคาที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยนะครับผมคิดว่าส่วนเงินส่วนนี้แมนยูน่าจะไปทุ่มซื้อในส่วนของการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางหรือว่าแนวรุกซะมากกว่า นะครับนั่นคือมุมมองผมจนทำให้ ตำแหน่งเซนเตอร์ที่เป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆเนี่ยอาจจะไม่มีเงินที่จะต้องมาทุ่มเพิ่มเติมขนาดนั้นนะครับนะนะเพราะว่าทุ่มส่วนใหญ่ไปที่แนวรุกกันหมดแล้วนะครับน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะฮะ อ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของคาริดูคูเดวารีที่เอามาเคาะกันนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เดอะเพียเบอร์สันครับได้มีการเคาะเกี่ยวกับ แปด ผู้เล่นนะครับแปดผู้เล่นจากลีกเยอรมันที่ณเวลาเนี้ยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกที่แมนยูเตรียมทุ่มซื้อในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งหนึ่งเลยนะครับมีใครบ้างก็ เป็นแจดอนซานโชนะครับของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป้าหมายรายนี้เป็นตัวเต็งที่น่าจะย้ายมาแมนยูในช่วงซัมเมอร์ นะครับเป็นเป้าหมายลำดับแรกๆลำดับหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรมากมายเพราะว่าผมรายงานมาทุกวันอยู่แล้วนะครับนะ หนึ่งเลยนะฮะจาดอนซานโชสองนะครับติโมเวเนอร์ก็มีข่าว มาพร้อมๆกับ Liverpool นั่นแหละนะครับสำหรับแมนยูนะก็มีการเบียดแย่งกันอยู่แล้วก็แมนยูเหมือนกับข่าวที่ออกมานะเตรียมทุ่มซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับนะนี่คือรายที่สอง ส่วนรายที่สามนะครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับก็รายนี้มีข่าวอย่างหนักในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับอย่างเดนิสซาเกเรียนะฮะซึ่งแมนยูก็เหมือนกับกำลังมองหากองกลางรายใหม่อยู่นะครับอาจจะเป็นพวกดีแคนไรท์อะไรนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเอาจากลีกเยอรมันเนี่ยก็เป็นเดนิสซาเกเรียที่มีข่าวบ่อยเหมือนกันนะครับของทางแมนยู รายที่สี่ครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับก็คือโทริโซนะครับนักเตะรายนี้มีข่าวว่าบาเยิร์นเตรียมปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็มีข่าวอยู่กับแมนยูสักพักหนึ่งนะว่าแมนยูเนี่ยเตรียมร่วมแจมกับอาร์เซนอลเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับก็นี่คือรายที่สี่นะที่ แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงนะครับแล้วก็อาจจะมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ จะซื้อมาในช่วงซัมเมอร์ก็ได้หรือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่แมนยูกำลังพิจารณานะครับในตำแหน่งพื้นที่กองกลาง แล้วก็ตัวรุกอีกหนึ่งรายครับก็เป็นไคฮาวเวิร์ดก็มีข่าวต่อเนื่องเหมือนกันนะสำหรับ แนวรุกรายนี้วัยยี่สิบปีนะครับ แต่หลายๆทีมไม่ความสนใจแต่ก็ถือว่า มีการเล่นข่าวว่าถ้าเกิดแมนยูแยกทางกับทางพ็อกบาจริงนะครับไคฮาวเวิร์ดก็น่าจะถูกดึงเข้ามาเป็นตัวทดแทนพ็อกบาก็ได้ตามรายงานของพีเบอร์สันนะครับแล้วก็ข่าวก็เล่นมาแบบต่อเนื่องทุกเดือนนะครับจะได้เห็นแบบประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับไคฮาวเวิร์ดกับแมนยูแล้วก็อีกหลายทีมด้วย รายที่หกครับเป็นไดโยอุปาเมกาโน่ครับเซนเตอร์รายนี้นะครับก็มันเชื่อมโยงไปที่แมนยูเตรียมที่จะโละเซนเตอร์หลายรายอย่างเช่นคริสมอลลิงฟิลโจนโรโฮอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการซื้อเซนเตอร์เข้ามาเพิ่มเติมกันนะครับมายืนคู่กับแม็กไวแบบ ระยะยาวซึ่งอุปาเมกาโน่ก็มีข่าวทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวนะครับว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนยูอาจจะทุ่มซื้อก็ได้แล้วก็รายที่เจ็ดนะครับก็เป็นแรบบี้มาทันโดนะครับของทางชาลเก้ก็เพิ่งมีข่าวเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นตัวเลือกสำรองถ้าเกิดแมนยูไม่ได้จาดอนซานโชก็น่าจะเป็นมาทันโดนี่แหละนะครับ แนวรุกวัยสิบเก้าปีของทางชาลเก้นะครับนะเป็นตัวเลือกสำรองกันไปนะครับแล้วก็รายที่แปดเนี่ยก็คือเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะพลาดการได้ตัวนักเตะรายนี้ในช่วงมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าซัมเมอร์นี้แมนยูอาจจะหวนกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก็ได้นะครับนี่คือแปดรายชื่อที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูณปัจจุบันจาก นักเตะจากลีกเยอรมันเท่านั้นนะครับต้องย้ำนะครับว่านักเตะเฉพาะลีกเยอรมันเท่านั้นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็คาดว่าแมนยูจะเอาลิสต์รายชื่อเหล่านี้ไปซื้อหรือว่าไปดำเนินการไปพิจารณากันในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ โอเคนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเจมส์เมเดสันนะครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาจาก เอ็ม บี เอ็น นะครับโดยริชาร์ดเฟย์ ริชาร์ดเฟย์บอกว่าเจมส์เมเดสันถึงแม้ว่าจะเป็นเป้าหมายที่ยากลำบากก็ตามอย่างที่เราทราบกันนะครับจนทำให้แมนยูเนี่ยต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจแจ็คเกริชแทนแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเจมส์เมเดสันยังคงเป็นเป้าหมายหลักที่ แมนยูมองว่าเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบที่เขาต้องการที่สุดในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าดีลมันจะยากแต่แมนยูยัง list รายชื่อว่าเมเดสันคือเป็นนักเตะที่แมนยูต้องการอยู่นะครับนะ ให้แต่มีโอกาสเลยครับนะซัมเมอร์อาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้นะครับถึงแม้ว่าหลังๆข่าวเมเดสันกับแมนยูจะไม่ค่อยมีก็ตามนะครับ อ่าก็เป็นการเล่นข่าวกันออกมานะครับ สำหรับเจมส์เมเดสัน เรื่องราวของทางมาโกโรโฮนะครับตามรายงานล่าสุดนะตอนนี้นะฮะที่ผมไปเจอจากสื่อของอาร์เจนตินานะครับแล้วก็อีกหลายๆสื่อเลยครับในอังกฤษก็มีการแปลกันเข้ามาเขาบอกว่าทางเอสตูเดนเตสเนี่ยพยายามที่จะเจรจากับทางแมนยูเพื่อที่จะ ขยายสัญญาการยืมตัวมาโกโรโฮต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมมันก็ยังเตะไม่เสร็จสิ้นนะเพราะว่าทางลีกอาร์เจนตินาเองก็มีการเลื่อนการแข่งขันอยู่นะครับแล้วก็โรโฮเองก็ยังไม่ได้ช่วยทีมแบบระยะยาวเลยหรือว่ามีการลงสนามแบบต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางเอสตูเดนเตสกำลังพิจารณาแล้วก็กำลังเข้าพูดคุยกับทางแมนยูเพื่อยืดสัญญานะครับซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของการยืดสัญญาการยืมตัวนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์นะครับตามรายงานของ เอ็ม บี เอ็น บอกว่าตอนนี้อนาคตในช่วงซีซั่นหน้าของทางเจมส์การ์เนอร์เนี่ยจะได้รับการพิจารณานะครับว่าจะมีเส้นทางใน สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรนะครับจะเป็นผู้เล่นชุดหลักแบบเต็มตัวไหมจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนหรือจะเป็นการปล่อยยืมตัวนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่น่าจะได้รับพื้นที่ในตำแหน่งชุดใหญ่หรือว่าตำแหน่งตัวจริงตัวสำรองเพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเกิด บ็อกบาไม่ย้ายนะครับแล้วก็แมนยูไม่ได้ซื้อกองกลางรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเจมส์การ์เนอร์ก็อาจจะมีการสอดแทรกขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้วยเล็กๆอย่างคาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพนะครับพวกถ้วยที่มีการ rotation เจมส์การ์เนอร์อาจจะขึ้นมาก็ได้เพราะว่าเด็กรายนี้ก็ดูมีของเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานเต็มที่แล้วนะครับเหลือแค่เพียงโอกาสเท่านั้นที่นักเตะกำลังรอคอยอยู่นั่นเอง เรื่องราวของเอ็นเคลโกเมสครับอันนี้มาอีกกระแสหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ มีการตีกระแสว่าเอ็นเคลโกเมสไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ กับทางแมนยูแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเลือกย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลแบบฟรีๆซึ่ง chelsea บาร์ซ่าก็กำลังจ้องมองอยู่หรือว่าเฝ้าดูสถานการณ์อยู่นะครับแต่ อี เอส พี เอ็น เล่นข่าวตรงกันข้ามเลยครับ อี เอส พี เอ็น บอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังรู้สึกผ่อนคลายเกี่ยวกับอนาคตของไอเคิลโกเมสนะฮะ แล้วก็รวมทั้งตอนนี้แมนยูกำลังพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่กับทางนักเตะแบบเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอย่างหนักก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นอนาคตของไอเคิลโกเมสยังไม่สามารถการันตีได้ครับว่านักเตะจะอยู่หรือจะไปนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นดาวรุ่งอย่างชาลีวิลแลนด์นะฮะล่าสุดเจ้าหนูดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็ได้รับสัญญาอาชีพกับทาง Manchester United ต้นสังกัดเดิมนี่แหละนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเป็นสัญญาดาวรุ่งแต่ว่าตอนนี้เขาก็เลื่อนมาเป็นสัญญาอาชีพอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่า จะได้รับโอกาสชุดใหญ่ตอนไหนก็ต้องรอดูกันแต่จริงๆแล้วเพิ่งวัย สิบเจ็ด ปีครับก็มีเวลาบ่มเพาะพอสมควรแล้วก็มีเวลาพัฒนาอีกเยอะพอสมควรนะครับก็รอดูกันไปก่อนนะครับนะ สำหรับประเด็นของโอเว่นฮาร์กรีฟครับ โอเว่นฮาร์กรีฟเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของจาดอนซานโชครับซึ่งนักเตะรายนี้เราทราบกันดีครับว่ามันมีหลายๆทีมที่ให้ความสนใจอย่างเช่น Liverpool แมนยูบาร์ซ่าเรอัล มาดริดบาเยิร์นนะครับนะแล้วก็อีกหลายทีมเลยครับที่ให้ความสนใจแต่ สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยโอเว่นฮาร์กรีฟบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากครับโควิด สิบเก้า เล่นงานผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็มีปัญหากับหลายๆสโมสรแต่ในมุมมองของโอเว่นฮาร์กรีฟเขาบอกว่าสโมสรที่น่าจะมีการสู้เกี่ยวกับดีลนี้แบบเป็นจริงเป็นจังมีอยู่สองทีมก็คือบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ Manchester United ที่น่าจะมีศักยภาพทางด้านการเงินพอที่จะกล้าทุ่มในดีลนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราได้เห็นการถอยทัพของ Liverpool มาแล้วที่มองว่าจาดอนซานโชค่าตัวแพงเกินไปหรือว่าอีกหลายๆสโมสรที่มีการถอยแต่แมนยูสังเกตไหมครับว่าจะมีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องว่าแมนยูยังสู้อยู่นะครับอ่ะโอเคนี่คือมุมมองของโอวินฮาร์กรีฟนะฮะ เรื่องราวของเอเดสันคาวานี่ครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ายังไม่รับทราบหรือว่ายังไม่รู้เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ในตอนนี้ครับว่าจะอยู่หรือจะไปจาก เป แอส เช ดีนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูนิวคาสเซิลแล้วก็แอตมาดริดนะครับซึ่ง เอ็ม บี เอ็น เนี่ยให้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่าเอเดสันคาวานี่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงหลังเยอะก็จริงนะครับแล้วก็แมนยูจะมีการมองหากองหน้ารายใหม่ก็จริงเนี่ยแต่ดูแล้วเอเดสันคาวานี่ไม่น่าจะตรงกับสเปคที่แมนยูต้องการในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วลำดับขั้นตอนลำดับ ตัวเลือกสำคัญที่แมนยูต้องการเนี่ยก็คือตำแหน่งตัวรุกมากกว่าก็คืออาจจะเป็นจาดอนซานโชมากกว่าที่จะเป็นพวกกองหน้า นะฮะแล้วอีกทั้งเอเดสันคาวานี่ก็อายุเยอะด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ เอ็ม บี เอ็น เนี่ยวิเคราะห์กันออกมาว่าแมนยูไม่น่าจะเอานะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าววนเวียนอยู่เป็นประจำในช่วงนี้นะครับนะส่วนคาวานี่ก็ตอบชัดเจนนะว่ายังไม่ทราบเกี่ยวกับอนาคตว่าจะอยู่หรือจะไปแล้วก็ถ้าจะย้ายเนี่ยจะไปอยู่ทีมไหนเขาก็ยังไม่ทราบ ปิดท้ายกันครับเรามาดูแผนแห่งอนาคตกันดีกว่านะครับแผนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจากการจัดของเดอะซันนะก็เอาใจสายมโนกันหน่อยนะครับถ้าเกิดแมนยูเอาพวกแบบดาวรุ่งแห่งอนาคตมาจัดแผนกันเนี่ยจะลงตัวอย่างไรกันบ้างซึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะระบบนี้ครับโอ้โหรายชื่อเนี่ยเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นครับผู้รักษาประตูก็เป็น วี เทค นะฮะซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จัดแผนแห่งอนาคตจริงๆผมว่าน่าจะเป็นดีโนซันมากกว่า ในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยเป็นดาวรุ่งที่เรา มีข่าวว่าไปเซ็นมาจากบาร์ซ่านะครับแล้วก็เซนเตอร์จะเป็นโฟเซเวนซ่าตวนเซเบ้แบ็กซ้ายก็จะเป็นแบรนดอนวิลเลียมแล้วก็กองกลางเนี่ยจะเป็นจูดเบลลิงแฮมเมบรีนะครับแล้วก็ฮูกิเวสนะฮะที่เป็นดาวรุ่งที่ผลงานดีกับชุดสำรองของเราทั้งสองรายส่วนจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็คาดว่าแมนยูน่าจะเซ็นกันเข้ามาแล้วก็แนวรุกน่าจะเป็นแรดฟอร์ดเมสันกรีนวูดแล้วก็ฮูกิลดาวรุ่งที่เราไปเซ็นกันเข้ามาจากซันเดอร์แลนด์นั่นเองนะครับนี่คือ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแผนแห่งอนาคตนะครับหรือว่าพวกแบบ จัดทีมแห่งดาวรุ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับเอามาฝากกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ